ความรักที่โลกสร้างขึ้น เพื่อกลบความจริงที่ไม่มีใครอยากฟัง แคลร์ เดน และลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ ในโลกของภาพยนตร์ ความรักถูกออกแบบได้ สายตา สัมผัส และคำพูดสามารถทำให้คนทั้งโลก เชื่อในสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง Romeo and Juliet ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ไม่ได้สร้างเพียงภาพยนตร์ แต่มันสร้างตำนาน ตำนานของคู่รักวัยรุ่น ที่โลกอยากให้รักกัน ทั้งในจอ และนอกจอ แคลร์ เดน และลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ ถูกผลักเข้าไปอยู่ในเรื่องเล่านั้น ตั้งแต่วันแรกที่กล้องเริ่มหมุน บนจอ พวกเขาคือ Romeo and Juliet รักกันอย่างบริสุทธิ์ กล้าตายเพื่อกันและกัน สายตาที่มองกันทำให้ผู้ชมเชื่อว่าความรักแบบนี้ต้องเป็นของจริง แต่นอกจอมันกลับเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องที่ไม่โรแมนติก ไม่สวยงาม และไม่เหมาะจะเล่าขาน ในช่วงเวลานั้นลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ กำลังจะกลายเป็นชื่อที่ทั้งโลกจดจำ เขาเต็มไปด้วยพลัง ความมั่นใจ และความรู้สึกว่าโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบตัวเขา เสียงหัวเราะดัง การแกล้งเล่น การใช้ชีวิตสุดขอบ คือวิธีที่เขาหายใจอยู่ในฮอลลีวูด ขณะที่แคลร์ เดน เป็นตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง เธอไม่ต้องการเป็นคนดัง เธอไม่สนปาร์ตี้ ไม่สนข่าวซุบซิบ และไม่ต้องการให้ชีวิตส่วนตัว ถูกฉีกออกมาเป็นพาดหัวข่าว เธอต้องการเพียงการแสดงที่จริง และพื้นที่เงียบๆให้ตัวเอง สองคนถูกจับมาอยู่ในฉากรักเดียวกัน แต่ไม่เคยอยู่ในโลกเดียวกันเลย สื่อเริ่มเขียนเรื่อง แฟนๆ เริ่มจินตนาการ คำว่ารักนอกจอ ถูกผลิตซ้ำ ซ้ำแล้ว ซ้ำอีก ทั้งที่ในความเป็นจริง ความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่เคยเติบโต ไม่เคยเบ่งบาน และไม่เคยถูกเรียกว่าความรัก แคลร์ เดน เคยยอมรับในภายหลังอย่างตรงไปตรงมา และไม่พยายามทำให้มันสวยงาม เธอไม่สบายใจกับพฤติกรรมบางอย่างของลีโอในกองถ่าย ความขี้เล่นที่เกินขอบเขต บรรยากาศที่ไม่เอื้อต่อสมาธิ และโลกที่หมุนเร็วเกินไปสำหรับเธอ เธอเลือกถอย เงียบๆ ไม่ดราม่า ไม่ให้สัมภาษณ์โจมตี ไม่สร้างเรื่อง เพราะบางครั้งการปกป้องตัวเอง คือการเดินออกมา โดยไม่พูดอะไรเลย เมื่อหนังปิดกล้อง ทุกอย่างก็จบลงตรงนั้น ไม่มีการสานต่อ ไม่มีการคบหาลับ ไม่มีบทสรุปแบบโรมิโอกับจูเลียต มีเพียงเส้นทางชีวิตที่แยกจากกันอย่างชัดเจน ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ ก้าวสู่ความเป็นซูเปอร์สตาร์เต็มตัวจากไททานิก ชื่อเสียง เงินทอง และโลกที่ไม่มีวันเงียบ ส่วนแคลร์ เดน เลือกเส้นทางที่ตรงกันข้าม ละครเวที งานคุณภาพ บทบาทที่ไม่ต้องแลก ด้วยการขายชีวิตส่วนตัว ทั้งคู่แทบไม่ถูกพูดถึงร่วมกันอีก ไม่มีภาพมิตรภาพยาวนาน ไม่มีการกลับมาร่วมงาน ไม่มีตำนานคู่รักให้คนจดจำ สิ่งเดียวที่ยังอยู่ คือเรื่องเล่าที่สื่อสร้างขึ้น และโลกเลือกจะเชื่อ แคลร์ เดน กลายเป็นตัวอย่างของนักแสดงหญิงที่ไม่ยอมให้ฮอลลีวูดกลืนตัวตนของเธอ เธอไม่ใช่ความสัมพันธ์ เพื่อสร้างชื่อ ไม่เกาะกระแสใคร แม้คนนั้นจะเป็นหนึ่งในผู้ชายที่ดังที่สุดในโลก และนั่นเองอาจเป็นเหตุผลที่เรื่องราวระหว่างเธอกับลีโอ จบลงอย่างเงียบงัน ไม่ใช่เพราะมันไม่สำคัญ แต่เพราะมันไม่เคยมีอยู่จริง ตั้งแต่แรก บางครั้งความสัมพันธ์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุด อาจเป็นเพียง ภาพลวงตาที่โลกอยากเห็น เพื่อกลบความจริง ที่เรียบง่าย เงียบ และไม่โรแมนติกเอาเสียเลย ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวจนจบ หากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ